สวัสดีครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้นะครับพามาดูต้นตะไคร้ที่เราทำการทดลองตัดใบนะครับ เราตัดใบไปประมาณสามรอบนะครับ อันนี้เป็นรอบสุดท้ายนะครับที่เราตัด ตอนนี้ เขาต้นไม่โตนะครับ ต้นไม่โตแล้วก็เหี่ยวเฉา ใบเหี่ยวแห้งเต็มไปหมดเลยนะครับ เราก็ไม่รู้นะครับว่า สาเหตุนั้นนะมาจากไหนนะครับเพราะว่าช่วงนี้ฝนตก ประมาณสองอาทิตย์นะครับติดต่อกันสองอาทิตย์เลยนะครับ จะมีน้ำที่ท่วมเอ่อเข้ามาท่วมเนี่ยประมาณสองวัน นะครับก็ทำให้ต้นตะไคร้ เฉาแล้วก็ไม่โตนะครับ นะครับ ก็คือว่าตอนนี้ต้นของเขาเนี่ย เล็กไปเลยนะครับ คือไม่โตอีกแล้วนะครับ ต้นลีบไปเลย นะครับเพื่อนๆ สาเหตุเนี่ยครับเราก็ไม่รู้ว่าสาเหตุมาจาก น้ำที่ท่วมสองวันหรือเปล่า หรือว่าเป็นสาเหตุจากการตัด ใบตะไคร้ นะครับผม นะครับก็คือ รอวันตายนะครับ เดี๋ยวก็มีต้นตะไคร้ที่เราตัดใบแต่เขายังไม่ตายนะแต่เขาก็ยังโตปกติอยู่ก็มีนะครับผมอันนี้ก็มา ให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อนๆลองตัดสินใจเองนะครับว่าจะตัดใบดีหรือไม่ตัดนะครับ นะครับผมก็อย่างที่บอกว่า ถูกน้ำท่วมประมาณสองวันนะครับน้ำท่วมเอ่อท่วมที่โคนพื้นดินเนี่ยนะครับประมาณสองวันเขาแช่น้ำอยู่นะครับแล้วเขาก็เฉา เนี่ยครับเพื่อนๆ คือ รีบแล้วก็ เล็กไปเลยนะครับไม่โตแล้วนะครับ เนี่ยครับผม เหี่ยวเฉาไปแบบนี้เลยนะครับ เหี่ยวเฉาแล้วก็ต้นเขาลีบเล็กไปเลยนะครับ แต่ก็ยังตัดไปแกงไปกินได้นะครับเพื่อนๆครับเนี่ยได้ เนี่ยครับต้นเขาออกมาแบบนี้เลยนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดที่เราตัดใบเหมือนกันครับ นี่ครับ แต่ตรงเนี้ยไม่โดนน้ำแช่นะครับ เขาก็ยังปกติอยู่นะครับไม่โดนน้ำแช่ นะครับผมแต่โดนฝนตกติดต่อกันประมาณสองอาทิตย์แล้วนะครับ ฝนตกเกือบทุกวันนะครับ ตกหนักบ้างเบาบ้าง นะครับ ก็อาจจะมีผล มาจากน้ำฝนก็ได้นะครับเพื่อนๆครับ